สวัสดีจ้า พบกันแล้วแล้วกับครัวไทยฟินนะคะ ครัวไทยในฟินแลนด์ค่ะ วันนี้ผีจะมา บอก การทำเครื่องแกงส้มนะคะ หรือว่าที่คนภาคกลางเรียกว่าพริกแกงเหลืองนะคะ คนใต้เรียกว่าเครื่องแกงส้มค่ะ อันนี้นะคะส่วนผสมง่ายๆเลยค่ะ พริกแห้งนะคะ พริกสดพริกสดนี้ให้ความหอมนะคะ หอมแดงค่ะ หั่นจะได้ตำง่ายนะคะ ขมิ้นค่ะขมิ้นนี่สีห้าแว่นนะคะ กระเทียมค่ะ กระเทียมสามกลีบนะคะกระเทียมนี้อย่าใส่เยอะนะคะเพราะว่าถ้าใส่เยอะแล้วมันจะทำให้น้ำแกงกร่อยนะคะ เกลือค่ะเกลือเล็กน้อยนะคะ และที่ขาดไม่ได้เลยกะปิ สำหรับสาวๆที่อยู่ต่างประเทศนะคะถ้าหาขมิ้นสดไม่ได้นะคะก็เนี่ยขมิ้นผงค่ะพี่ได้มาจากเมืองไทยนะคะ ส่วนกะปิ ซื้อได้จากร้านไทยทั่วไปค่ะเนี่ยพี่ใช้ยี่ห้อตราชูตราช่างนะคะ เอาทุกอย่างใส่ครกเลยค่ะ ยกเว้นกะปินะคะ เดี๋ยวกะปิใส่ตอนที่พริกแกงแหลกแล้วนะคะ แล้วก็ตำค่ะ ภาษากลางเรียกว่าโขลกนะคะ บางคนเรียกตำแต่คนใต้เรียกว่าทิมเครื่องแกงพี่น้องเอ้ยมาทิมกันเลยจ้า ต้องใช้มือป้องแบบนี้นะคะใช้มือป้อง เพื่อป้องกันไม่ให้พริกกระเด็นเข้าตาค่ะ แล้วก็โขลกนะคะ ถ้าใครสะดวกเครื่องปั่นใช้เครื่องปั่นก็ได้นะคะถ้าใช้เครื่องปั่นก็ใส่น้ำเล็กน้อย ตำมันจะ เข้ากันดีกว่านะคะเหมือนน้ำมันหอมระเหยไม่ได้ออกมาแต่การที่ว่าใส่ การที่ว่าใส่ไอ้เครื่องปั่นเนี่ยมันเหมือนแค่ตัดให้ขาดแล้วผสมกันเท่านั้นเองแต่การตำเนี่ยมันโขลกให้น้ำมันหอมระเหยของอ่าสมุนไพรแต่ละอย่างมันออกมานะคะแล้วมันจะเข้ากันดีค่ะ เดี๋ยวมาดูตอนที่มันแหลกกันเลยนะคะ เมื่อพริกแกงเริ่มแหลกแล้วนะคะ ก็ใส่กะปิลงไปนะคะ ใส่ลงไปเลยจ้า แล้วก็โขลกต่อจนเข้ากันเป็นเนื้อเดียวนะคะ คือบางคนเนี่ยเอากะปิใส่ในน้ำแกงเลยแบบนั้นก็ได้นะคะ แล้วแต่ถนัดค่ะ แต่แบบนี้มันจะ คลาสสิกกว่ากลมกลืนกว่านะคะ เดี๋ยวมาดูตอนเสร็จกันเลยค่ะ แหลกแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ พร้อมแกงแล้วจ้า เดี๋ยวพี่จะตักใส่ถ้วยให้ดูนะคะ แหลกละเอียดนะคะ เนียนเจ๊กๆเสร็จเรียบร้อยพร้อมแกงแล้วจ้า เครื่องแกงส้ม หรือว่าพริกแกงเหลืองนะคะ